สวัสดีกับช่างไฟฟ้านะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการขอไฟชั่วคราวนะครับ การขอไฟชั่วคราวทำยังไง ไปติดต่อที่ไหน ใช้เอกสารอะไร ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็การไฟฟ้าคิดราคาต่อหน่วยยังไงนะครับ มาวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันให้หมดเลยนะ สำหรับใครที่กำลังอยากจะปลูกบ้านหรือมีกิจกรรม ที่จะต้องใช้ไฟแต่ในพื้นที่นั้นน่ะอาจจะไม่ใกล้ตัวบ้านหรืออาจจะจำเป็นต้อง มีการ ที่จะต้องใช้ไฟในระยะเวลาอันสั้น หรือไม่เกิน 1 ปี 2 ปีอะไรเงี้ยครับ เรามาดูขั้นตอนการขอไฟชั่วคราวว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้าง และต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ในการขอไฟชั่วคราวเนี่ยมันขอไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเราใช้เอกสารแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะ แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ 1 สถานที่ที่เราจะติดตั้งมิเตอร์ชั่วคราวเนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้า อยู่ในชุมชนมีมิเตอร์ลูกอื่นๆ คือมิเตอร์ข้างเคียงนะครับ เราควรจะไปถ่ายรูปเอามิเตอร์ข้างเคียงเนี่ยเสาไฟที่เราต้องการจะติดมิเตอร์ชั่วคราวเนี่ยถ้าบ้านเราอยู่ในชุมชนนะ ถ้าพื้นที่เราต้องการจะขออยู่ในชุมชนเนี่ยเราควรที่จะถ่ายรูปมิเตอร์ใกล้เคียงหรือมิเตอร์ณเสาไฟที่เราจะติดมิเตอร์ชั่วคราวเนี่ยครับถ่ายให้ติด หมายเลขเครื่องวัด ตัวนี้แหละจะเป็นตัวอ้างอิงให้เจ้าหน้าที่รู้ว่าเรา อยู่ที่ไหนแล้วเขาจะมาติดมิเตอร์ให้เราตรงไหนนะครับ คราวนี้ ค่าใช้จ่ายในการขอมิเตอร์ชั่วคราวเนี่ยถ้าเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเหมือนจะเป็นลักษณะแกมบังคับแล้วกันนะเขาจะให้เราอยู่ที่ขนาดไฟฟ้าที่ 15/45 แอมป์นะครับได้มิเตอร์ไฟขนาด 15/45 แอมป์นะครับค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ 6,000 บาทถ้วนเลยนะนี่เดี๋ยวมีใบเสร็จให้ดูเพิ่งไปขอมา ลักษณะ 6,000 บาทเนี่ยจะเป็นค่ามัดจำมิเตอร์นะครับจะเป็นค่ามัดจำมิเตอร์นะเราสามารถ ขอเงินคืนได้หลังจากที่เราแจ้งคืนไฟฟ้าชั่วคราวนะครับโดยการไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาถอดหม้อหลังจากเราเสร็จกิจกรรมเสร็จงานก่อสร้างที่เราใช้ไฟเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากเราแจ้งยกเลิกหม้อเสร็จปุ๊บเขาจะคืนเงินให้เรานะครับอันนี้ไม่ต้องกังวล คราวนี้มีคนเคยสงสัยว่าแล้วมิเตอร์ไฟชั่วคราวค่าไฟเท่าไหร่ค่าไฟของ rate ไฟฟ้าพิเศษ rate ไฟฟ้าชั่วคราวนะครับอยู่ที่6บาท40 สตางค์ราวๆนี่แหละ 6.4 แล้วกัน กลมๆนะครับ6บาทกว่าๆหลังจากที่เราไปขอแล้วเราจ่ายเงินเรียบร้อยได้ใบเสร็จมาแล้วเนี่ย เราก็รอไม่น่าจะเกินอาทิตย์ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอามิเตอร์มาติดให้ ถ้าเราเป็นงานก่อสร้างหรือเราเป็นงานกิจกรรมต่างๆเราก็ให้ช่างเอาสายไฟไปต่อจากตูดมิเตอร์มาใช้ได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จกิจการหลังจากเสร็จภารกิจเราก็เข้าไปแจ้งยกเลิกเขาก็จะถอดหม้อคืน พูดถึงอีกในมุมหนึ่งสำหรับคนที่ขอไฟชั่วคราวไปใช้ก่อสร้างในพื้นที่ที่ห่างจากชุมชน ไม่มีจุดอ้างอิง ไม่มีมิเตอร์ใกล้เคียงนะครับ ระยะสายระยะ สายจ่ายแรงต่ำอาจอยู่ใกล้ๆไม่ได้ผ่านที่หรือผ่านไม่ผ่าน อันนั้นน่ะ ต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับถ้าเราอยู่พื้นที่ที่มันห่างชุมชนไม่มีแหล่งอ้างอิงเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็เหมือนเดิมเลยก็คือบัตรประชาชนนั่นแหละอาจจะถ่ายรูปพื้นที่ถ่ายรูปเสาไฟใกล้เคียงไปแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามเบื้องต้นคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาจะมีสาขาอยู่ใกล้บ้านเราอยู่แล้วเขาจะรู้พิกัดคร่าวๆอยู่แล้วนะครับแต่เขาจะไม่ยืนยันในกรณีที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงไม่มีมิเตอร์อ้างอิงไม่มีมิเตอร์อื่นอ้างอิงเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะรับเรื่องไว้แล้วก็เขาจะมีทีมงานสำรวจออกสำรวจหน้างานว่าที่ที่เราขอไฟชั่วคราวเนี่ยสามารถลงมิเตอร์ชั่วคราวได้ไหมนะครับถ้าลงได้เขาก็จะแจ้งให้เราไปจ่ายเงิน แล้วเขาถึงมาติดมิเตอร์ให้ ในบางกรณีนะครับในบางพื้นที่นะครับหลังจากเราขอมิเตอร์ชั่วคราวเสร็จจ่ายเงินเสร็จ ระบุที่ตั้งที่จะติดมิเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยในบางพื้นที่นะอันนี้ขอย้ำว่าเป็นบางพื้นที่นะครับ เจ้าหน้าที่เขาอาจจะมีเอกสารให้เรามาเตรียมอุปกรณ์ อย่างเช่นอาจจะมีตู้พลาสติกกันน้ำสักใบหนึ่งเขาจะมีรายการให้เลยล่ะครับอาจจะมีตู้พลาสติกใบหนึ่งแล้วก็ไปซื้อ main circuit หรือไปซื้อเบรกเกอร์ตัวหนึ่ง เอามาติดณจุดนั้นไว้ให้เขาส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกรณีที่มันอยู่ห่างไกลชุมชนมันอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอย่างเงี้ยเขาจะแจ้งให้เราไปซื้ออุปกรณ์มาติดก่อนอย่างเช่นซื้อตู้พลาสติกหนึ่งใบซื้อ เบรกเกอร์ตัวใหญ่หนึ่งตัวตามพิกัดที่เขาแจ้งให้เรา แล้วก็ใส่ประกอบตู้ไว้ หลังจากติดตั้งอุปกรณ์เสร็จนะเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาถึงจะมาติด มิเตอร์ชั่วคราวให้เรานะครับอันนี้ขอบอกว่าเป็นบางพื้นที่นะ รายละเอียดก็อยู่ประมาณนี้นะครับเงื่อนไขก็อยู่ประมาณนี้แหละ ตามเงื่อนไขของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาก็จะให้เราใช้ไฟชั่วคราวอยู่ได้ราวๆ1 ปี แต่มันก็เป็นบางกรณีครับดูเป็นเคสเคสไปนะครับดูเป็นบางกรณีไปสามารถยืดหยุ่นได้สามารถเพิ่มเติมได้เพราะว่าเราก็จ่ายค่าไฟตลอดอ่ะเขาก็ไม่เอาออกหรอกเพราะเขาก็หารายได้เหมือนกันนะครับ